พาแม่เที่ยวเขาค้อกันจ้า ไป
ยังไม่มาช่วยกูอีกแล้ว
พร้อมไม่พร้อมจะเท่าไหร่เลยคุณผู้ชมมาแล้วก็มาถึงแล้วนะคะ
มีข่าวดีกับข่าวร้ายมาจะฟังข่าวไหนก่อน
เอาข่าวดีก่อน
ข่าวดีก็คือเราขึ้นมาถึงแล้ว
เออ
ข่าวร้ายก็คือเราลืมกุญแจต้องลงไว้ใหม่
เออก็ต้องเริ่มเดินไปใหม่คุณผู้ชมก็ดูด้านในกันนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราก็จะไปดูข้างนอกบรรยากาศข้างนอกเป็นไงกัน ไปค่ะคุณผู้ชม ไปสิคะ
อ๋อ
มึงอะแน่ไป
อ๋อ <laughs> นี่บรรยากาศข้างนอกนะคะ มีอ่างจากุชชี่เดี๋ยวเจ๊จอยจะมาแช่นะคะ นี่มีความสุขแอบมีความสุขนะคะแล้วเดี๋ยวจะกินหมูกระทะ
ไม่ชอบเก่งนะ
เออ เตรียมรินน้ำไว้นะคะ ดูทำ
หนูขี้อยู่มาจะเข้ามาทำไม บอกแล้วอย่ามาหิวตอนนี้
อีเตยเชื่อกูเดี๋ยวเขามากินขี้มึงเนี่ย
เดี๋ยว
อ๋อ <laughs> ดูทำแล้วมีความสุขนะคะ อ่ะ ได้เวลากินหมูกระทะกันนะคะ ดูคุณผู้ชมไปชวนพนักงานมาทานด้วยนะคะ บอกเหงาฉันก็ถามเอามองอะไร
มองความสวยของกูในกระจก
บอกว่าความสวยมีบอกกับไม่รู้นี่แกล้งๆหนาวนะคะ จุดพลุใดๆนะคะ ใครก็ไม่รู้จุดนะคะ แกล้งๆบอกว่าเซอร์ไพรส์แม่แม่ก็เชื่อนะคะ เสร็จปุ๊บนี่ตอนเช้าตื่นมาดูหมอกดูหมอกดูใครเจ๊จอยดูหมอกหรือหมอกดูเจ๊จอยกว่าจะตื่นหมอกเบาบางแล้วคุณผู้ชมดูอ่ะตื่นมาแล้วเราก็ว่าเอ๊ะแม่เราหายไปไหนอะดูมาหลับต่อในอ่างอีกคุณผู้ชมดูอ่ะสุดท้ายต้อง
อ่ะ
check out แล้วค่ะ รีบออกไปนะคะ แล้วก็ไปทานข้าวกันค่ะคุณผู้ชมนี่ทานขนมจีนกินไปกินมาก็หิวน้ำค่ะคุณผู้ชมขอน้ำดื่มหิวน้ำอ่ะดูดเลย เออ <laughs> สุดท้ายนะคะ ก็มาซื้อสตรอเบอรี่นะคะ ไปฝากผัวคุณเจ๊จอยนะคะ
ก็มึงมาช่วยกูสิ
เออ
มาช่วยกูจ่ายตังค์
อ๋อ
อ๋อ มาช่วยจ่ายนี่ สุดท้ายก็ไปกินสลัดนะคะ แล้วก็นี่คาโบนาร่า อะไรพิซซ่าซี่โครงเอออ่าจ่ายตังค์บอกว่าไง
ไปจอยมาจ่ายตังค์
ถึงเวลาจ่ายตังค์
อืม
ดูว่าห้องน้ำแป๊บนึง
นั่นเออขึ้นมาอีกมาถ่ายรูปนะคะ แล้วเจอ เอฟ ซี
อุ้ย อุ้ย